สวัสดีค่ะ มา ยินดีต้อนรับ มหาเศรษฐีท่านใดที่เข้ามาในนี้นะคะ สิ่งที่ท่านจะเห็นต่อจากนี้ ท่านอาจจะไม่ได้เคยพบเจอจากที่ไหนมาก่อน <laughs> วันนี้นะคะ มาอีกหนึ่งเวอร์ชั่นของแม่เองนะคะ บอกได้เลยคลิปนี้เด็ดมากๆ เอามาแบ่งปันกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับคลิปของแม่ครูสิตานะจ๊ะ แล้วแต่ว่าองค์ไหนจะลงจ๊ะ <laughs> โอเค บอกได้เลยคลิปนี้โคตรเด็ด ชนะขาดทุกเรื่อง ถ้ารู้สิ่งนี้ แน่นอนที่สุด เราเป็นผู้ชนะมาตั้งแต่เกิด แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ <laughs> สวัสดีคุณสุคนรัตน์จ้า <laughs> ชนะขาดทุกเรื่องนะคะ ถ้ารู้สิ่งนี้นะคะ กระแทก ชนะขาดทุกเรื่อง ถ้ารู้สิ่งนี้นะจ๊ะ มาพบกับแม่ในอีกหนึ่งเวอร์ชัน <laughs> สวัสดีค่ะ บอกได้เลยนะคะ คลิปนี้โคตรเด็ดมากๆ เอามาแบ่งปันอีกแล้วนะจ๊ะ คลิปของแม่ครูสิตากฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งบางส่วนเท่านั้นนะคะ บอกได้เลยทุกหัวข้อนะคะ โคตรเด็ดโคตรดีสำหรับคนไหนที่อยากจะ รู้ ความลับของชีวิตเนาะ แม่ทำอะไรแม่พับแขนเสื้อ <laughs> ครูพอลลี่พับแขนเสื้อแล้วนะคะตอนนี้ เตรียมตัว <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนจ๋าร่าเริงเบิกบานกันก่อนนะจ๊ะ วันนี้คุณแม่จะแอบเซ็กซี่เล็กน้อยนะคะ <laughs> ภาพชัดเสียงชัดนะคะ มหาเศรษฐี โอเค องค์มาละ องค์มาแล้วเราก็เริ่มสอนกันเลยนะจ๊ะ บอกได้เลยคลิปเด็ด คลิปเด็ดคลิปดีหนักมาก แต่งทรงสวยก่อนแป๊บนึง มา ใครอยากจะรู้เคล็ดลับโคตรเด็ดมากๆเนาะเอาไปใช้กันได้เลยในชีวิตประจำวันนะคะ โอเคแม้จะเริ่มเลยนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้มันดึกจนเกินไป เริ่มเลยนะคะ นี่คือการสอน สอนไปด้วยแดนไปด้วยโอเคนะคะ แน่นอนที่สุดคลิปฟรีเปลี่ยนชีวิตมีเยอะแยะมากมายถ้าใครคนไหนที่อยากที่จะเรียนรู้นะคะอยากที่จะพัฒนาตัวคุณเองเนาะคุณก็จะต้องพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะคะแน่นอนที่สุด ทีมงานของครูเพอรี่อีกเยอะแยะมากมายเขาก็จะมาตามย้อนดูอยู่แล้วนะจ๊ะ โอเค คุณอยากจะชนะไหมนะคะชนะทุกผลลัพธ์ชนะสิ่งนี้คุณชนะทุกผลลัพธ์ชนะขาดทุกประตูนะคะข้อที่หนึ่งนั้นก็คือนะจ๊ะ ครูเพอรี่ลีลาลีลา กู ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงเชียร์นะจ๊ะบอกได้เลยคลิปนี้เด็ดมากๆข้อที่หนึ่งนะจ๊ะทุกคนขานะคะ ข้อที่หนึ่งนั้นก็คือเนาะ ชนะคำดูถูกของตัวเองให้ได้ก่อน ชนะคำดูถูกตัวเองคืออะไรคะครูนะคะชนะคำดูถูกตัวคุณเองนี่แหละนะคะ เคยดูถูกตัวเองแบบไหน เคยเป็น มึงนี่มันโง่จังเลยมึงนี่ทำอะไรไม่ได้เรื่องมึงนี่มันทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีนะคะ ความคิดเหล่านี้นะคะถ้าเราอยากที่จะเป็นคนสำเร็จนะคะในกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะครูเพอรี่เองเนาะมาจากคนที่บ้านนอกคอกนานะคะแต่เราไม่เคยยอมแพ้เราไม่เคยยอมจำนนต่อโชคชะตาชีวิตยังคงเป็นคนที่ชอบที่จะเรียนรู้และ อัพตัวเองให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดคนสำเร็จมีเยอะแยะมากมายมัน และเขาก็ไม่ได้ห้ามว่าคุณจะต้องไปก๊อปปี้เขาถูกต้องไหมคะในเมื่อเราเกิดมาจนต้นทุนเรามันไม่มีนะคะ แต่เรามีต้นทุนใจถึงแม้ว่าต้นเงินต้นทุนต้นเงินไม่มีแต่เรามีต้นทุนใจมีต้นทุนใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ไม่เกี่ยวว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยวว่าคุณจะเกิดมา บ้านนอกคอกนาหรือชนชาติอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกๆคนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เรียนรู้ได้นะคะข้อที่หนึ่งเนาะ เปลี่ยนจากการที่ดูถูกตัวคุณเองนะคะชนะทุกผลลัพธ์ เปลี่ยนจากการที่ดูถูกตัวเองว่าฉันมันโง่จังเลยฉันมันทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลย อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัดคำพวกนี้ออกไปค่ะถีบมันให้กระเด็นไปเลยนะคะ <laughs> ถีบคำพูดลบคำพูดเหล่านี้ออกไปให้หมดแล้วเปลี่ยนมาเป็นคนใหม่ฉันเป็นคนสำเร็จได้ฉันเป็นคนที่โคตรเก่งเลยฉันทำอะไรก็โคตรสำเร็จง่ายง่ายมากๆเลยนะคะ ฉันเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จโคตรง่ายโคตรสบาย ชนะทุกคำดูถูกของตัวเองนะคะ แน่นอนที่สุด มันจะต้องมีทุกครั้งที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกครั้งที่เราจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองมันจะมีอยู่แล้วค่ะที่คำพูดมันจะมามันจะขึ้นมาละสัมภเวสีตัวเราตัวเก่าของเรามันจะมาละเฮ้ยมึงจริงเหรอมึงบ้าหรือเปล่ามึงจะเปลี่ยนแปลงมึงจะเป็นคนเก่งมึงจะเป็นคนสำเร็จมึงจะเป็นคนรวยนี่นะ แน่นอนที่สุดมันมีมาอยู่แล้วแต่นะคะ อย่าไปสนใจกับมันนะคะอย่าไปสนใจกับมันยังคงไปต่อเสมอนะคะทุกคนค่ะเนาะ ใส่คำบัญญัติตัวคุณเองนะคะใส่คำบัญญัติตัวคุณเองใหม่ไปเลยว่าฉันเป็นคนสำเร็จโคตรง่ายโคตรสบายฉันเป็นมหาเศรษฐีฉันเป็นคนที่สวยและรวยมากใครบอกตัวเองค่ะนะคะเราต้องบอกตัวเองเราต้องตอกย้ำตัวเราเอง แม้ว่าใครจะมาดูถูกเรา ปล่อยเขาไปอย่าสนใจนะคะข้อที่2นะจ๊ะทุกคนค่ะนะคะและใส่คำบัญญัติตัวเองไปเนาะข้อที่1นะคะลบคำดูถูกตัวเองลบคำดูถูกเจ้าของนี่แหละ ตัวเจ้าของนี่แหละนะคะแล้วมาเปลี่ยนใส่คำบัญญัติใหม่ๆเข้าไปว่าฉันโคตรเก่งฉันโคตรรวยฉันสำเร็จได้แน่ๆแน่นอนได้แน่นอนแช่แป้งนอนมาเฮ้ยฉันก็เก่งนะเยอะแยะมากมายเลยที่ผ่านมาเราก็เก่งกลับไปดูว่าเรานั้นเก่งขนาดไหนนะจ๊ะข้อที่2นะคะทุกคนค่ะ แม่จะแดนไปด้วย <laughs> ครูวลี่ก็ประมาณว่านะถ้าองค์มาแล้วแบบว่าองค์สอนมาแล้วแบบว่าบางทีก็แบบ แดนไปด้วยมันก็ดูบางทีมันก็จะแบบ <laughs> เนาะไม่มีหลายองค์นะจ๊ะแล้วแต่ว่าองค์ไหนจะมาโอเคนะคะข้อที่2เนาะ ชนะ ไอ้คำบัญญัติของเรานั่นแหละที่เราใส่ตัวเองไปเลยชนะคำบัญญัติตัวเราว่าฉันเป็นคนที่สำเร็จได้ฉันเป็นคนรวยฉันเป็นมหาเศรษฐีชนะคำบัญญัติที่เราสวมมงให้กับตัวเราเองนั่นแหละสวมมงให้กับตัวเองเลยค่ะว่าคุณเป็นคนที่โคตรเก่งคุณเป็นคนที่สวยคุณเป็นคนที่รวยมากคุณเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองชนะคำบัญญัติพวกนั้นแน่นอนที่สุดมันจะต้องมีอยู่แล้วสัมภเวสีตัวเก่าของเรามันจะมาดึงเราลากกลับไปเฮ้ยมึงเอาจริงเหรอมึงจะไปจริงเหรอนะคะ มึงจะไปจริงเหรอ กลับมาเป็นอีกคนเดิมเหอะกลับมาเป็นอีกคนจนเหอะอย่างไรก็แล้วแต่เราไม่สนเราไม่แคร์ค่ะบอกกับตัวเองสวมมุงให้ตัวเองนะคะ ready go นะคะ ready go ค่ะไปต่อเสมอนะจ๊ะเพราะเหนือสิ่งอื่นใดถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองถ้าเรายังคงไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นที่จะเดินต่อไปเราก็จะต้องกลับไปเป็นคนเหมือนเดิมค่ะคนปกติเหมือนเดิมนะจ๊ะนะคะดังนั้นคือชนะใจชนะ ชนะคำบัญญัติที่เราบัญญัติให้ตัวเราเองนั่นแหละชนะมันให้ขาดนะคะข้อที่3ค่ะทุกคนจ๋าไปแบบไวๆนะจ๊ะเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นสั่นสะเทือนกระแทกหัวจิตหัวใจของใครหลายๆคนแน่นอนนะจ๊ะครูพลีในอีกองค์หนึ่งนะคะแม่มีหลายองค์นะจ๊ะแล้วแต่องค์ไหนจะมานะคะแต่บอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะครูพลีบอกแบบตรงๆชัดๆ พูดแบบตรงๆชัดๆ ไปถึงจิตใต้สำนึกไปเลยจ้ะนะคะโอเคนะคะ อย่าไปสนใจกับเจ้ากรรมนายเวรอย่าไปสนใจกับสิ่งที่มันจะมาดึงเรากลับไปนะจ๊ะสิ่งที่เราทำได้กระโดดเด้งไปเลยจ้ะ เด้งเด้งเด้าเด้าไปเลยค่ะนะคะเด้งเด้าอยู่ในบ้านเราอยู่ในห้องของเราล่ะไม่ได้ไปเด้งเด้าให้ใครนะจ๊ะ ดังนั้นคือไปต่อเสมอกระโดดยิ้มใส่ร่าเริงใส่เบิกบานใส่ยิ้มใส่ค่ะนะคะเพราะเราบัญญัติตัวเราเองใหม่แล้วไงเราบัญญัติตัวเราเองใหม่แล้วว่าเราจะเป็นคนใหม่ว่าเราจะเป็นคนที่เสกตัวเองนะคะเสกสร้างตัวฉันใหม่ ให้ฉันเป็นคนโคตรเก่งโคตรรวยโคตรเฮงโคตรปัง ฉันนี่แหละคือมหาเศรษฐีใจบุญอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะบัญญัติตัวเราเองนะคะใส่โปรแกรมลงไปชนะที่3นะคะทุกคนค่ะชนะที่3นะจ๊ะลูกๆค่ะนะคะเพื่อนๆมหาเศรษฐีทุกท่านชนะที่3นั่นก็คือ ชนะอารมณ์ของเรานะคะแน่นอนที่สุดคนที่ใช้ชีวิตทั่วไปเนาะ จะควบคุมตัวเราเองด้วยการที่ตามอารมณ์ของเรานี่แหละเป็นคนที่ตามอารมณ์เนาะแต่เราเป็นคนพิเศษเราเป็นคนที่จะเสกสร้างชีวิตของเราเพราะอะไรเพราะเรารู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลแล้วไงเรารู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลแล้วเราจะเป็นคนธรรมดาเดินต๊อกๆทำไมล่ะถูกต้องไหมคะ เราก็เป็นคนพิเศษแล้วเราเป็นคนที่เสกสร้างชีวิตของตัวเราเองได้แล้วเราจะต้องเป็นคนที่เข้ามา เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ของเราเองเป็นคนที่เป็นนายอยู่เหนืออารมณ์ของเราเองนะคะ อารมณ์บูดบึ้งอารมณ์แบบว่าโกรธปิดปัดโน่นนั่นนี่ ใดๆก็แล้วแต่ที่เราเคยมีที่เราเคยแบบโมโหที่เราเคยปรี๊ดปาดครูพลีจะพูดบ่อยมากๆเนาะ แน่นอนที่สุดเนาะ จากที่ว่าจะโมโหให้สามีกับกายก็กลายเป็นมาบอกกับสามีว่าใครที่เข้ามาฟังทักทายกันได้เลยนะจ๊ะครูพลีไปยาวๆนะไม่ได้ทักใครแล้วนะคะไม่ได้ทักแต่รักทุกคนนะคะมาหาเศรษฐีทั้ง100 ล้านท่านตอนนี้นะจ๊ะ เนาะชนะที่3ก็คือ สามีจะเริ่มไม่ได้ดั่งใจจากที่ว่า นางยักษ์จะเข้าสิงแล้ว ก็เปลี่ยนเวอร์ชันนะคะเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนตัวเองอะ เปลี่ยนเอาอีกคนนึงมาใส่ สามี นะคะ สามีที่รัก เดี๋ยวเราต้องคุยกันเลยนะหน่อยแล้วนะจ๊ะที่รักรักเธอมากเลยนะรักนะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวคืนนี้มีประชุมกันเร็วหน่อยนะ บอกไปเลยค่ะนะคะเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองไงเปลี่ยนอารมณ์แทนที่เราจะโมโหเราก็เปลี่ยนเป็นอารมณ์ดีเปลี่ยนเป็นอารมณ์ที่เราเป็นนายเหนืออารมณ์เราแล้วไงถูกต้องไหมคะเราเป็นนายเหนืออารมณ์เราแล้วเราก็แค่เปลี่ยนอารมณ์ สามีที่รักจ๋าโอ้โหรักเธอมากเลยอย่าบ่นมากอย่าบ่นมากนะคะอย่าบ่นมาก แม่รู้เมียรู้ว่าสามีรักที่สุดแหละถึงได้บ่นอะไรประมาณนี้ก็พูดไปเปลี่ยนอารมณ์เพราะเราเป็นนายเหนืออารมณ์ของเราแล้วนะจ๊ะ ส่วนสมมุติว่าถ้าลูกดื้อก็ มองยิ้มยิ้มกับลูกนะจ๊ะมองยิ้มยิ้มกับลูกนะคะแล้วก็บอกไปเลยว่า หนูชอบที่จะอยากให้แม่เป็นคนแม่ธรรมดาหรือว่าจะเป็นแม่ของจักรวาลในเวอร์ชั่นของจักรวาลจ้ะ แน่นอนที่สุดลูกจะต้องตอบมาเลยเนาะว่าชอบแม่ในเวอร์ชั่นจักรวาลแม่จะดูใจดีใจดีที่สุดเลยเนาะ นะจ๊ะ คลิปเด็ดมาก คลิปโคตรดีบอกเลยแพงมากๆนะจ๊ะ ของแม่ครูสิตาเนาะครูในเวอร์ชันของครูเพอร์รี่เอามาแบ่งปันทุกคนนะจ๊ะข้อต่อมาโอเค แดนไปด้วย <laughs> ข้อต่อมานะคะข้อที่4นะคะ ชนะสิ่งนี้ก็สำคัญมากๆนะคะ ชนะอารมณ์ไปแล้วนะคะ คราวนี้นะจ๊ะ ข้อนี้สำคัญโคตรๆชนะสติของเราจ้ะทุกคนค่ะ ชนะสติคือมีสติตลอดเวนะคะอยู่ใน Happy Tollway Only Happy Tollway Only คือมีความสุขทุกเวลาทุกนาทีใครจะมาพูดจาไม่ดีใครจะมาใส่ร้ายใครจะมาแบบพูดจาดูถูกนินทาใดๆก็แล้วแต่ no care no สนนะคะ no care no สนไม่ตอบโต้ค่ะดาวไม่ตอบโต้นะคะเพราะว่าดาวเป็นคนดีนะคะ <laughs> เวอร์ชันนี้หลายๆคนเข้ามาหลายๆคนอาจจะตกใจครูพอลี่มีหลายแนวนะจะบอกแล้วอย่าตกใจนะคะอย่าตกใจครูพอลี่มีหลายแนว โอเคนะคะ ไม่ตอบโต้ค่ะไม่ตอบโต้แต่อย่างใดค่ะดาวไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้นะคะเพราะว่าถ้าเราตอบโต้ไปปุ๊บมันจะเป็นอารมณ์ที่อารมณ์รุนแรงไงมันจะเป็นอารมณ์ที่แบบใช่ไหมถ้าคนโมโหอ่ะ มันจะปื๊ดปัดมันจะขึ้นมาอย่างนี้อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ไม่ได้ตอบโต้ก็ไม่ได้แปลว่าโง่นะจ๊ะไม่ตอบโต้ก็ไม่ได้แปลว่าโง่นะจ๊ะนะคะ คือถ้าคนไหนที่เขาหมั่นไส้เราคนไหนที่เขาไม่ชอบขี้หน้าเราและเรานะคะเราตอบโต้ด้วยการเพิกเฉยเราตอบโต้ด้วยการไม่ตอบโต้อะไรใดๆเลยนะคะ คนคนนั้น นะคะ คนคนนั้นก็จะเดือดไปเองคนคนนั้นก็จะร้อนระอุเป็นไฟไปเองนะจ๊ะคนนั้นก็จะร้อนระอุเป็นไฟไปเองเพราะอะไรเพราะเราฉลาดกว่า ฉลาดกว่าด้วยการที่ไม่ตอบโต้นี่แหละคือฉลาดที่สุดแล้วนะคะฉลาดในทางอารมณ์ฉลาดทางสติปัญญานะจ๊ะสติปัญญาอาจจะดูเพี้ยนๆอาจจะดูบ้าๆนิดนึง <laughs> ดูบ้าๆแต่ว่าบ้าแล้วรวยเอาไหมล่ะคะนะคะบ้าแล้วรวยเอาไหมจ๊ะนะคะ บ้าแต่ว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะจ๊ะ <laughs> เนาะโอเคนะคะแน่นอนที่สุดโอ้โหคลิปนี้โคตรแพง คลิปนี้แพงโคตรนะจ๊ะใครที่ได้เข้ามาฟังคุณโคตรของโคตรของโคตรโชคดีหนักมาก คุณโคตรโชคดีหนักมากจ้ะนะคะโอเคนะคะข้อต่อมาข้อสุดท้ายข้อนี้โคตรเด็ดนะคะข้อนี้เด็ดมากๆนะคะ นั่นก็คือชนะทุกสถานการณ์นะคะชนะทุกสถานการณ์เพิกเฉยวางเฉยให้เป็นนะคะ แน่นอนที่สุดคนที่ใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะทุกคนจ๋าเราจะอยู่ในอารมณ์ที่แบบว่าเนาะ เราจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่า เหมือนฉันกำลังประกวดนางงามเหมือนกำลังประกวดนางงามเหมือนกำลังประกวดนางสาวไทยฉันใดก็ฉันนั้นเลย <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะ เหมือนกำลังประกวดนางสาวไทยเอ๊ะ มองไปทางนี้นิด คนนั้นเขาจะเป็นมิตรกับเราหรือเปล่านะเอ้ยมองไปทางนั้นหน่อยคนนี้จะเป็นมิตรกับเราหรือเปล่าเนาะเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่านะคะ สมมุติว่าไอ้คนเราอ่ะไอ้ตัวเราอ่ะมันโคตรที่จะให้ใจเลยเนาะเรามันโคตรให้ใจเรามันคนจริงใจอ่ะเรามันคนจริงใจจริงใจเราให้ใจไปแล้วถ้าเผลอว่าถ้าเกิดว่าเราให้ใจไปแล้ว แต่เขากระทืบหัวใจของเรา <laughs> แต่ถ้าเขากระทืบหัวใจเรานะคะทำไงล่ะคะนะคะ ก็ยืนตัวตรงค่ะ ยืดอกขึ้นมา fit and firm ยิ้มสวยๆ เพิกเฉยให้เป็นนะคะไปต่อเสมอค่ะเดินตรงต่อไปสิคะไปต่อเสมอในเส้นทางที่เรานั้นจะไปคว้ามงนะคะ เราจะไปคว้ามงเราไปต่อในเส้นทางของเรานั่นแหละนะคะ อย่าสนใจทางมาทางไปอย่าสนใจกับคนรอบข้างที่เขาจะดูถูกนินทาหรือเขาจะใดๆก็แล้วแต่เพิกเฉยให้เป็นนะคะ ถ้าเราไม่ผ่านมันไปอ่ะเราก็ ตกตั้งแต่รอบแรกแล้วไงคะนะคะเราก็จะตกการคว้ามงตั้งแต่รอบแรกแล้วที่คุณไม่ได้เดินต่อไปคุณหันมาปี๊ดหันมาปาดหันมาแบบว่า เจ็บจี๊ดในหัวใจเขามองไม่เห็นหัวใจของฉันเลยโน่นนั่นนี่เนาะ ถ้าเรายังมากลับมาใส่อารมณ์เราก็ตกรอบแรกไงคะไปต่อไม่ได้นะจ๊ะ ดังนั้นอยากที่จะผ่านไปคว้ามงนะคะคว้าความสำเร็จเราก็แค่เพิกเฉยให้เป็นนะคะ ปิดหูปิดตาปิดเรื่องราวลบๆปิดหูปิดตาปิดเรื่องราวลบๆปิดทุกเรื่องทุกราวที่มันจะมาบั่นทอนหัวใจเราเพิกเฉยให้เป็น don't care no care no สนนะคะเรามีสิทธิ์เลือกคบเรื่องราวลบๆคนที่ลบๆมากๆก็ตัดมันออกไปซะบ้างเพราะเรายังต้องการที่จะไปต่อเพื่อครอบครัวของเราเพื่อชัยชนะของเราเพื่อคนรอบข้าง <laughs> ครูเบอรี่มาเวอร์ชันนี้มีใครที่แบบว่า get มั้งหรือเปล่าเนาะ <laughs> นะคะ สิ่งที่ไม่ดีนะจ๊ะไขมันเลวนะคะสิ่งที่มันเลวเลวสิ่งที่มันเป็นเนื้อร้าย ตัดมันทิ้งออกไปบ้างนะคะแล้วเราจะได้มีแต่หุ่นดีๆมีแต่หุ่น shape หุ่นมีแต่แบบ shape body แบบ very nice shape โน่นนั่นนี่ไปเลยนะคะเพื่อไปคว้ามงนะคะอย่าสนใจกับเรื่องราวลบๆใดๆทั้งสิ้น คนลบๆก็ลบๆมันออกไปมั่งเก็บไว้ทำไมให้มันเป็นหอกข้างแคร่เก็บไว้ทำไมให้มันเป็นงูเห่าคอยฉกเราล่ะคะนะคะคนที่ลบๆลบมันออกไปจากชีวิตซะเพราะคนบนโลกใบนี้เยอะแยะมากมายเลยที่คุณจะเลือกคบใครก็ได้นะคะเพราะโลกนี้มันโคตรมั่งคั่งเหลือเฟือสุดๆคุณจะเลือกคบใครก็ได้คนที่ศีลเสมอมันได้เจอกันอยู่แล้วคนที่หน้าไหว้หลังหลอกคุณจะคบไปใหญ่ถูกต้องไหมคะ <laughs> แม่มาแบบแอบจิกกัดแรงนิดนิดนึง เพื่อที่จะให้ทุกคน get นะคะครูเพอรี่จอตรงให้ทุกคนนั้น get เข้าใจง่ายๆเนาะครูเพอรี่จะเป็นคนพูดตรงๆแบบนี้อยู่แล้วนะจ๊ะ ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าคลิปนี้มันจะกระแทกกระเทือนหัวใจซะเหลือเกินก็ขออภัยนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือต้องการให้ทุกคนได้ get นะจ๊ะ <laughs> แม่มันมากเลยคลิปนี้ <laughs> มันมากๆจะขอบอกนะคะ เนาะ คนที่ลบๆคนที่หน้าไหว้หลังหลอกคนที่จริงใจแต่ต่อหน้าและลับหลังเอาเราไปนินทา ลับหลังเอาเราไปพูดจาโน่นนั่นนี่แอ๊บแบ๊วแต่ต่อหน้าเรา แอ๊บแบ๊วต่อหน้าเราแต่เอาเราไปนินทาเราจะเก็บไว้อยู่ใหญ่ค่ะตัดทิ้งออกไปค่ะนะคะ ตัดมันทิ้งออกไปซะนะคะเพราะมันเกะกะทางเดินชีวิตของเราเพราะมันเก็บเอาไว้มันก็รกรก รังแต่จะทำให้เรานั้นอารมณ์ไม่ดี <laughs> รังแต่จะทำให้เรานั้นอารมณ์ไม่ดีพลอยทำให้เรานั้นรับเรื่องเราลบๆคลื่นลบๆไปด้วยเพราะเขาเป็นคลื่นที่ไม่จริงใจไงเขาก็จะต้องได้คนที่ไม่จริงใจเหมือนกันแต่เรามันโคตรให้ใจเรามันโคตรจริงใจอะไรที่มันไม่ใช่เราก็ตัดมันออกไปซะนะจ๊ะเพื่อไปคว้าชัยชนะเพื่อตัวเราและเพื่อครอบครัวของเราเพื่อ คนที่เดินตามเราเพื่อคนที่เรารักเพื่อคนที่รักเราไปต่อเสมอในเส้นทางที่คุณกำหนดนะจ๊ะเหนือสิ่งอื่นใดการที่คุณจะชนะได้ชนะ สติตัวเองได้คุณจะต้องอย่าลืมที่จะสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะจ๊ะอย่าไปเอาเรื่องราวของใครมาคิดให้ตัวเองปวดหัวปวดกระบาลอย่าไปเอาอย่ากลัวที่จะปฏิเสธคนลบๆอย่ากลัวที่จะปฏิเสธเรื่องราวลบๆจงกล้าที่จะตัดสินใจตัดเรื่องราวลบๆออกไปจากชีวิตของเราบ้างแล้วเพื่อทำให้ชีวิตเรานั้นมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจิตวิญญาณของเราก็จะสูงขึ้นเพราะตัวเราเองเป็นคนที่ จริงใจอยู่แล้วและเราเป็นคนที่นะคะอยากที่จะไปเพื่อความสำเร็จดังนั้นคืออะไรที่มันไม่ใช่อย่าเอามาให้มันเสียเวลาชีวิตของเราเพราะชีวิตคนเรามันสั้นนักดังนั้นคือไปต่อเสมอในเส้นทางที่คุณนั้นเราเกิดมาเพื่อชนะเพื่อใช้ชีวิตไม่ได้เกิดมาทำงานหนักแล้วตายหา ดังนั้นสิ่งไหนที่มันจะทำให้เรามีอิสระในชีวิตรวดเร็วทันใจ คุณจงนะคะอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันลบจนเกินไปตัดมันออกไปซะอย่าได้เสียดายนะจ๊ะเพราะคนบนโลกใบนี้เยอะแยะมากมายมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะมันมีอยู่แล้วคนที่เหมือนกันกับเรามันมีอยู่แล้วคนที่คิดคล้ายๆกันกับเรามันมีอยู่แล้วค่ะอย่าไปกลัวว่าถ้าฉันตัดเธอออกไปแล้วฉันจะไม่มีเพื่อนฉันจะไม่มีใครคบนะคะเราเลือกคบได้ค่ะคนที่มันไม่ใช่เราจะเก็บไว้อยู่ใหญ่ตัดมันทิ้งไปซะคนลบๆก็ตัดมันทิ้งไปซะนะคะเพื่อชีวิตที่ก้าวหน้าของเรามั่งคั่งมั่งมีเสกได้สร้างได้ง่ายๆสบายๆกับกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะจ๊ะทุกคนค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะ รักนะ